อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้มาดูกันค่ะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่ออยากทำอะไรใหม่ ๆ ค่ะ ลองหาอะไรใหม่ ๆทำนะคะ ไพ่อัศวินถือเหรียญหัวกลับค่ะ มีกิจกรรมหรืองานบางอย่างที่คุณเนี่ยเคยทำแล้วได้เงินเยอะนะคะ ให้คุณเนี่ยลองไปทำสิ่งนั้น คุณมีแนวโน้มว่าจะได้เงินก้อนโตเร็วๆนี้นะคะ จากงานที่เคยทำมาก่อนที่เลิกทำไปแล้วพักหนึ่ง ลองหันกลับไปทำใหม่ค่ะ จะนำเงินก้อนโตมาสู่คุณแล้วทำให้คุณเนี่ยหายเบื่อได้นะคะ ถ้าคุณเห็นด้วยกับพลังงานนี้ คิดว่าใช่เลย เป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณจริง ๆนะคะ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ และถ้ากดใจกดติดตามอาจารย์อาจารย์จะขอบพระคุณมากนะคะ แชร์กระจายไปให้คนที่คุณรักและคุณปรารถนาดีต่อเขานะคะ ถ้าอยากเจอกันอีกกดติดตามมาไว้นะคะ ถ้าอยากดูดวงก็ดูที่หน้าโปรไฟล์ว่าติดต่อมายังไงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ค่ะ